คนมีอดีต ผิดบ่สิขอฮักอ้าย ฮอยแป้วที่ใจ อ้ายรับน้องได้ไหมน้อ อยากเริ่มต้นใหม่ กับอ้ายทำใจได้บ่ น้องบ่ดีพอ ย้านอ้ายปัดข้อเสนอ คนมีตำหนิ บ่มีสิทธิ์ต่อรองดอก น้องเพียงอยากบอก ในใจมีอ้ายเสมอ อ้ายเป็นคนดี ที่สุดที่น้องเคยเจอ เสียดายหลายเด้อ น้องมาเจออ้ายสายไป ผ้าขาวผืนน้อย ฮอยเปื้อนกำลังเลือนลาง ภาพเก่าคราวหลัง เริ่มจางเลือนลางจากใจ ใจเริ่มกล้าแกร่ง น้ำตาก็แห้งเหือดหาย น้องขอฮักอ้าย เป็นคนสุดท้ายได้บ่ คนมีอดีต ผิดไหมถ้าใจรักจริง รู้โตนผู้หญิง ที่มีความหลังบ้างหนอ คันรับบ่ได้ อย่าตั๋วให้น้องซ้ำต่อ น้องบ่ดีพอ ขอแก้ตัวให้หัวใจ